สวัสดีค่ะ
คลิป
นี้นะคะไม่ได้มีสาระอะไรได้มีอะไรมากมายนะคะคลิปหลังจากที่พ่อจ๋ากลับมาจากเฝ้าปู่นะคะ
ไม่ค่ะ เป็น พ่อจ๋า
กลับมาก็มีเวลาพักแค่ประมาณ2ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นก็ไปอีกค่ะ ไปเฝ้าปู่อีกนะคะ
ต้อง
พ่อจ๋ากลับมาประมาณ4โมงเย็นแล้วค่ะ
ประมาณ
ทุ่มหนึ่งก็ต้องไปอีกนะคะคือแทบจะไม่ได้นอนเลยค่ะ
คือ
มานอนอยู่บ้านแค่2ชั่วโมงเองค่ะ พ่อจ๋าเก็บมะยมนะคะกลับหล่นทิ้งหมดเลยค่ะ
แต่มะยม
แทนที่จะเก็บใส่ตะกร้าเก็บใส่กระปุก แต่กลับเก็บใส่เสื้อนะคะ ห่อใส่เสื้อไว้ เก็บไปเก็บมาหล่นหมดคือไม่ได้กินเลยจ้า แต่พ่อก็บอกว่ากินได้เหมือนเดิม
จะไปเก็บ
มาล้างนะคะเก็บเลยค่ะเสียดายมากเลยนะคะ
ลงไปเก็บ
มะยมต้นบ้านเราเองค่ะก็ถอดเสื้อเอามาห่อลูกมะยมนะคะ
พ่อจ๋าก็
มันก็เลยปีนเอาเลยจ้า
ตกนะคะ
ปีนเอาซ้ำไม่ดูน้ำหนักตัวเองเลยว่ากำแพงจะพังไหมกำแพงไม่พังค่ะ กำแพงแข็งแรง
ถ่ายคลิป
สั้นๆให้ดูนะคะ ตกเย็นมาค่ะ มากินข้าวกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อด้วยของหวานก็กำลังดูการ์ตูนอยู่ในบ้านอยู่ค่ะอย่างสนุกเลยดูใกล้มากก็เลยไปเรียกน้องมากินของหวาน
น้อง แล้ว
พ่อจ๋าซื้อของหวานมาแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ พ่อจ๋าซื้อของมาฝากหลายอย่างเลยหลังจากกลับมาจากเฝ้าปู่ลอดช่องสิงคโปร์นะคะ
เป็น
บอกเลยว่าหอมหวานกะทิมากเลยนะคะ รสชาติกลมกล่อมมากเลยค่ะ เป็นลอดช่องสิงคโปร์โบราณค่ะหากินยากนะคะ
หา
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกลอดช่องสีเขียว ลอดช่องใบเตย พวกคองแคงประมาณนี้ แต่เราก็คือชอบกินลอดช่องสิงคโปร์มากเลยค่ะ
นี้
อร่อยมากเลยนะคะก็คือแซ่บจ้า
น้อง
กินไม่หยุดเลยค่ะชวนน้องกินอยู่ข้างนอกน้องไม่กินนะคะ
ค่ะ
น้องออกไปกินดูการ์ตูนด้วย บอกว่าเดี๋ยวการ์ตูนจะจบแล้วจะจบแล้วตอนแรกก็เกลี้ยกล่อมให้นั่งกินอยู่เตียงนะคะ เอาไปเอามาก็ไม่ฟังค่ะ ก็ดึงดันไปเหมือนเดิม
ก็เลยได้นั่งกินคนเดียวนะคะ
เห็นสภาพแบบนี้น้ำยังไม่อาบนะคะ ช่วงนี้อาบน้ำดึกค่ะ อากาศร้อนเตียงเราก็จะมีของระเกะระกะนะคะ
เตียง
พอดีว่าเราตั้งวงกินข้าวค่ะ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมาต่อด้วยของหวานนะคะ มันก็เลยระเกะระกะยังไม่เก็บแบบนี้ค่ะบ้านอื่นเข้านอนแล้วนะคะ
อย่างที่บอกนะคะ
แต่บ้านเรายังนั่งกินของหวานชิลๆอยู่เช้ามานะคะ
ตื่น
จะมาทำอาหารสั้นๆกินก่อนไปเฝ้าโกดังมาทอดปลาค่ะ
เราก็จะนะคะ
เมนูง่ายๆเบสิกใครๆก็ทำได้ แต่เรากลัวน้ำมันกระเด็นนะคะ
เริ่มแรก
ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปให้น้ำมันร้อนใส่ปลาลงไปนะคะ
รอ
แต่ตอนที่ใส่เหมือนน้ำมันน้อยเกินไปนะคะ พอดีว่าน้ำมันหมดขวดพอดีนะคะ ก็เลยใส่ได้แค่นี้ค่ะ ก็ไม่น้อยนะคะ
แต่
ดูแล้วพอดีค่ะ ทอดแล้วน้ำมันก็เหลือเยอะเลยนะคะตัดวิธีทอดปลาออกนะคะ
เรา
เพราะมันยาวมากเลยค่ะ
ทอดเสร็จแล้วนั่งกินคนเดียวนะคะ คนอื่นทำงานยังไม่เสร็จค่ะ
แม่จ๋าทำงานบ้านอยู่นะคะน้องนะคะ
ส่วนน้อง
ก็ดูการ์ตูนเช่นเดิมค่ะ เรียกมากินก็ยังไม่มากินนะคะ ก็เลยกินคนเดียวพ่อจ๋าอย่างที่บอกนะคะ
ส่วนเลย
พ่อจ๋าไปเฝ้าปู่ที่โรงพยาบาลยังไม่กลับมาค่ะ สงสัยจะได้กลับมาช่วงบ่ายจะช่วงเย็นเลยค่ะ
เราจะทั้งวันเลยนะคะ
เมนูวันนี้กินอะไรง่ายๆสั้นๆนะคะ ก็คือเมนูปลาค่ะนี่จะเป็นเมนูเดียวนะคะที่เรากินนะคะ
ทอด
แต่ก็อร่อยนะคะ วันนี้ว่าเราจะรีบกินรีบไปขายของนะคะ
เพราะว่า
เพราะว่าแม่บอกให้ไปแล้ว แม่จ๋าเดินมาแล้วนะคะ แม่จ๋าก็ทำงานงกๆๆๆไปนะคะ แถมยังดุด้วยนะคะว่าไปทำงานได้แล้วนะ ไปทำงานได้แล้ว ไปเปิดร้านได้แล้ว ไปเปิดตั้งแต่เช้าเลย
อากาศวันนี้ก็แดดออกนะคะ แดดอ่อนๆค่ะ แต่ว่าร้อนมากเลยจ้า
บางวันฝนก็ตกนะคะ บางวันก็ร้อนมากเลยค่ะ ตกลงอากาศมันยังไงกันแน่ที่รู้ๆก็คือยุงเยอะมากเลยค่ะ
แต่
นั่งอยู่ข้างนอกไม่ได้เลยตอนกลางคืน ยุงเยอะมากเลยนะคะ ต้องมีที่ช็อตยุงไว้โดยเฉพาะเลยค่ะ ติดบ้านไว้ร้าน
ร้าน
MB รุ่งเจริญก็มีที่ช็อตยุงนะคะ มาดูได้นะคะราคาไม่แพงค่ะ
รา
เป็นกันเองนะคะ คุณภาพดีแน่นอนค่ะซื้อติดบ้านไว้เลยนะคะช่วงนี้ยุงลายเยอะนะคะ
มา ช่วง
เป็นห่วงสุขภาพนะคะ ยุงกัดระวังเป็นไข้เลือดออกนะคะ พ่อเมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าพ่อจ๋าไปเฝ้าปู่นอนอยู่เตียงข้างๆอะไรก็มีแต่คนเป็นไข้เลือดออกเลยค่ะช่วงนี้ไข้เลือดออกกำลังระบาดนะคะ
ช่วง
ยุงเป็นพาหะใช้เวลากินข้าวนานทีเดียวเลยค่ะ
ค่ะ
ประมาณ 10 นาที มันมีก้างนะคะ เราก็ค่อยๆแคะก้างออกค่ะ แต่บางคนเขาก็ทอดแบบกรอบๆเลยนะคะ ก้างก็คือกินได้เลยค่ะ แต่เราไม่ชอบกินก้างนะคะ ก็ต้องเล็มออกเล็มออกค่ะพยายามลงคลิปทุกวันนะคะ
แล้วก็พยายาม
พยายามลงคลิปบ่อยๆค่ะ แต่มันก็มีนู่นมีนี่มาแทรกมาบังตลอดเลยค่ะ ทำให้ติดๆขัดๆไม่ต่อเนื่องเลยค่ะ แต่อย่าเพิ่งหายไปไหนนะคะ เรากำลังทำคลิปลงอยู่ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย